สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังช่อง Friday Liverpool Channel ทุกท่าน มาพบกับสรุปข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับ เริ่มต้นที่ข่าวที่หนึ่งกันเลย โจวานี่ เลโอนีกองหลังดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีของสโมสรลิเวอร์พูลที่เพิ่งได้ลงประเดิมสนามในเกมคาราบาวคัพรอบ สาม กับเซาท์แฮมป์ตันต้องเจอกับฝันร้ายทันที เมื่อได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าหรือ เอ ซี แอล ฉีกขาด และคาดว่าจะต้องพักยาวตลอดทั้งฤดูกาลนี้ โจวานี่ เลโอนีเพิ่งจะโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในเกมแรกในสีเสื้อหงแดงลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นถึงความนิ่งและการสั่งการในเกมรับได้อย่างโดดเด่น แต่แล้วในนาทีที่ แปดสิบ เขาก็ต้องออกจากสนามหลังจังหวะปะทะกันที่ริมเส้น โดยอาการบาดเจ็บนั้นชัดเจนทันที และล่าสุด ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่านี่คือการฉีกขาดของ เอ ซี แอล ซึ่งปกติใช้เวลาพักฟื้น เก้าถึงสิบสอง เดือน การขาดหายไปของโจวานี่ เลโอนี่ทำให้ลิเวอร์พูลเหลือตัวเลือกกองหลังอาชีพเพียงแค่ สาม คนเวอร์จิล ฟานไดค์ อิบราฮิมา โกนาเต้ และโจโกเมสเท่านั้น ขณะที่ลิสวิลเลียมอาจได้โอกาสกลับมาหลังมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมกับเซาท์แฮมป์ตัน ส่วนแฟนบอลลิเวอร์พูลบางคนก็คงย้อนนึกถึงความผิดหวังที่สโมสรพลาดการคว้าตัวมาร์คเกฮีในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่ผ่านมา อาการบาดเจ็บในครั้งนี้ยังส่งผลถึงรายชื่อในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสอีกด้วย เนื่องจากกฎใหม่ของยูฟ่าที่อนุญาตให้สโมสรเปลี่ยนตัวผู้เล่นหากมีการบาดเจ็บระยะยาวทำให้เฟเดริโก เคียซ่าซึ่งพลาดโผไปในตอนแรกมีลุ้นถูกใส่ชื่อแทน หลังจบเกมอาร์เนอร์สล็อตให้สัมภาษณ์ด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนัก โดยบอกว่าแน่นอนว่าเขารู้สึกแย่ทันที เพราะมันไม่ดีตั้งแต่แรกเห็น เราคงต้องรอผลการตรวจอีกครั้ง แต่โดยปกติแล้วอารมณ์ของนักเตะบ่งบอกอะไรได้มาก นี่จึงเป็นทั้งข่าวที่โชคร้ายสำหรับโจวานี่ เลโอนี่และปัญหาใหญ่ที่ลิเวอร์พูลต้องเผชิญในการวางแผนระยะยาวของฤดูกาลนี้ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปครับ อาร์เนอร์สล็อตกุนซือหงแดงลิเวอร์พูลยอมรับแบบตรงไปตรงมาหลังจบเกมคาราบาวคัพ ที่ลิเวอร์พูลเฉือนเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งว่าเขาไม่พอใจเป็นอย่างมากกับผลงานของนักเตะบางคน แม้สุดท้ายทีมจะสามารถเก็บชัยชนะได้ก็ตาม เกมนี้อาร์เนอร์สล็อตเปลี่ยนผู้เล่นถึง สิบเอ็ด ตำแหน่งจากนัดเอาชนะเอเวอร์ตันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และยังเลือกใช้นักเตะดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ถึง ห้า คนบนมานั่งสำรองทำให้รูปเกมในครึ่งเวลาแรกดูขาดความลื่นไหล แต่ถึงอย่างนั้นกุนซือชาวดัตช์ก็ยังคงคาดหวังให้ลูกทีมทำผลงานได้ดีกว่านี้ สิ่งที่เขายกย่องคือฟอร์มการเล่นของแอนดี้โรเบอร์สันและเฟเดริโกเคียซ่าโดยชื่นชมว่าทั้งคู่เล่นอย่างจริงจังไม่ประมาทและใช้เป็นตัวอย่างให้คนอื่นๆดู โดยเฉพาะเฟเดริโกเคียซ่าที่ทำแอสซิสต์ครั้งที่สองจากการวิ่งทะลุลายและโรเบอร์สันที่ยังคงรักษามาตรฐานสูงเหมือนเดิม อย่างไรก็ตามเมื่อถูกถามว่าหมายถึงใครที่เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐาน อาร์เนอร์สล็อตเลือกไม่เอ่ยชื่อ แต่ทิ้งท้ายว่าพวกเขารู้ตัวดีอยู่แล้ว หนึ่งในนั้นที่ถูกพูดถึงก็คือฮูโก้ เอเกติเก้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศส แม้เขาจะสามารถยิงประตูชัยให้กับทีมได้ แต่ก็ถูกไล่ออกจากสนาม เพราะถอดเสื้อดีใจ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นก็เพิ่งได้รับใบเหลืองจากการเตะบอลทิ้ง เรียกได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ทั้งไม่จำเป็นและโง่เขลาตามคำพูดของอาร์เนอร์สล็อตซึ่งผลก็คือเขาจะติดโทษแบนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับคริสตัลพาเลซทันที อีกคนที่อาจถูกวิจารณ์คือเยเรมี่ฟิมปงแบ็คขวาที่ย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนฟอร์มเกมนี้ต่ำกว่ามาตรฐานอย่างมาก ตามสถิติจากฟุตม็อบเขาได้รับคะแนนเพียง หกจุดสาม ไม่มีผลงานเกมรับเลย แถมแพ้ดวลถึง สี่ ครั้ง ชนะเพียงแค่ หนึ่ง ครั้ง ด้วยเหตุผลนี้เกมเจอกับพาเลซในสุดสัปดาห์นี้คอเนอร์แบรดลีย์น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงทางฝั่งขวา ส่วนแดนหน้าจะเป็นโอกาสของอเล็กซานเดอร์อิซักหากฟิตพอที่จะลงเล่นได้ หากอิซักยังไม่พร้อม เฟเดริโกเคียซ่าก็อาจถูกดันไปยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าแทนฮูโกเอกิติเก้ขณะที่เจเดนแดนดาวรุ่งที่ทำผลงานได้ดีใน ยี่สิบ นาทีสุดท้ายกับเซาท์แฮมป์ตันก็อาจได้ลุ้นลงสนามเช่นกัน สรุปแล้วอาร์เนอร์สล็อตแม้พอใจกับผลการแข่งขัน แต่ชัดเจนว่าเขาต้องการเห็นมาตรฐานการเล่นที่สูงกว่านี้จากนักเตะบางคน และข้อความนี้ก็คงไปถึงนักเตะที่เขาหมายถึงเรียบร้อยแล้ว มาต่อกันที่ข่าวต่อไปครับสำหรับสโมสรลิเวอร์พูลเป้าหมายสูงสุดของแต่ละฤดูกาลก็คือการคว้าแชมป์ให้ได้มากที่สุด แต่หลายคนก็มักตั้งคำถามว่าถ้วยเล็กอย่างคาราบาวครับจะกลายเป็นภาระมากกว่าประโยชน์หรือไม่ ในความเป็นจริง คุณค่าของรางวัลจากถ้วยคาราบาวครับเทียบไม่ได้เลยกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ทำเงินมากกว่าถึง สิบแปด เท่า แต่แรงจูงใจของถ้วยนี้ไม่ใช่เรื่องเงิน หากเป็นเกียรติยศ และที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็เข้าชิงรายการนี้ถึง สาม ครั้งในรอบ สี่ ปีหลังสุด คำถามก็คือนอกจากถ้วยรางวัลแล้วคาราบาวครับให้อะไรกับทีมลิเวอร์พูลอีกบ้าง หนึ่ง สร้างโอกาสให้นักเตะก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริง ตัวอย่างชัดเจนก็คือโคดี้กักโปฤดูกาลที่แล้ว เขาไม่ได้เป็นตัวเลือกแรก แต่สามารถใช้เกมคาราบาวครับโชว์ฟอร์มการเล่น ยิงได้ทั้งในเกมกับเวสต์แฮมและไบรตัน จนท้ายที่สุดได้ยึดตำแหน่งปีกซ้ายตัวจริง และดันให้หลุยส์ ดิอาซต้องถูกปรับไปเล่นเป็น false nine แทน สอง รักษาความฟิตของทีม รอบแรกๆของถ้วยใบนี้ ถือเป็นโอกาสทองสำหรับนักเตะที่ไม่ได้ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นประจำ เช่นเฟเดริโกเคียซ่าที่ต้องเตรียมรอโอกาส โดยเฉพาะเมื่อโมซาลาห์กำลังจะไปเล่นแอฟริกันเนชั่นคัพในเดือนธันวาคม รวมถึงโจโกเมสที่อาจต้องรับภาระมากขึ้น หลังจากโจวานี่เลโอนี่ได้รับบาดเจ็บพักยาว ถ้วยนี้ช่วยเขามีจังหวะเกม พร้อมกลับไปเป็นตัวจริงเมื่อจำเป็น ข้อ สาม เติมความมั่นใจให้กับแข้งใหม่ อย่างเช่นอเล็กซานเดอร์อิซักที่เพิ่งยิงประตูแรกกับทีมไปหมาดๆหรือฮูโกเอกิติเก้ที่แม้โดนแบนแต่ก็ยังแสดงให้เห็นว่าพร้อมสร้างความแตกต่างได้ ขณะที่ดาวรุ่งอย่างเจเดนแดนก็ได้เวลาสะสมประสบการณ์ในทีมชุดใหญ่ แน่นอนว่าการ rotation สิบเอ็ด ตัวจริงทำให้รูปเกมอาจไม่ไหลลื่น แต่คุณภาพนักเตะลิเวอร์พูลก็มักจะเฉิดฉายในช่วงเวลาสำคัญ อย่างที่เราเห็นในเกมล่าสุดกับเซาท์แฮมป์ตัน ถึงครึ่งแรกจะดูฝืด แต่สุดท้ายทีมก็ใช้ความเฉียบคมเฉือนเอาชนะได้ ดังนั้นแม้อาร์เนอร์สล็อตอาจไม่ซีเรียสถ้าต้องตกรอบในรายการนี้ แต่การผ่านเข้ารอบต่อไปก็มีข้อดีอย่างชัดเจน ทั้งการสร้างความมั่นใจ รักษาสภาพความฟิต และเปิดโอกาสให้นักเตะตัวสำรองได้พิสูจน์ตัวเอง ซึ่งผลประโยชน์เหล่านี้อาจส่งผลยาวไปถึงการลุ้นแชมป์รายการใหญ่ๆ ของสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงปลายซีซั่นนี้เลยทีเดียว มาถึงข่าวต่อไปครับ จะเป็นรวมข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรลิเวอร์พูลในวันนี้ หลักๆ จะอยู่ที่อาการบาดเจ็บที่รุนแรงของโจวานนี่ เลโอนี่กองหลังดาวรุ่งของลิเวอร์พูลที่มีรายงานจากสื่ออิตาลีและฟาบริซิโอ โรมาโนว่าเขาได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าเข่าหรือ เอ ซี แอล ซึ่งจะทำให้ต้องพักยาวเกือบทั้งฤดูกาล แม้สื่อท้องถิ่นลิเวอร์พูลจะยังไม่คอนเฟิร์ม แต่ภาพเหตุการณ์ในเกมเดบิวต์ก็ดูชัดเจนว่าเลโอนี่เจ็บหนักจริง อาการบาดเจ็บของโจวานนี่ เลโอนี่ในครั้งนี้ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนทันทีต่อแผนการของอาร์เนอร์ สล็อต เพราะเฟเดริโก เคียซ่ามีโอกาสถูกใส่ชื่อเพิ่มในลิสต์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแทนตำแหน่งของเลโอนี่หลังยูฟ่าปรับกฎให้สามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นที่เจ็บยาวได้ ขณะเดียวกันอนาคตของมาร์คเกฮีกัปตันสโมสรคริสตัลพาเลซก็ถูกพูดถึงขึ้นมาอีกครั้ง หลังดีล สามสิบห้า ล้านปอนด์ล่มไปในวันปิดตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ด้วยการที่สโมสรลิเวอร์พูลขาดเซนเตอร์แบ็กดังนั้นพวกเขาอาจจะต้องรีบเดินหน้าคว้าตัวมาร์คเกฮีในเดือนมกราคมนี้ แทนที่จะรอเซ็นฟรีในซัมเมอร์หน้า นอกจากเรื่องอาการบาดเจ็บของโจวานนี่ เลโอนี่แล้ว ยังมีข่าวของลิเวอร์พูลที่น่าสนใจดังนี้ไรอัน กาเฟนเบิร์กเตรียมได้สัญญาฉบับใหม่ในช่วงตลาดหน้าหนาว เพื่อตอบแทนฟอร์มการเล่นที่โดดเด่น เฟเดริโก เคียซ่าย้ำกับสื่อว่าสภาพร่างกายของเขาไม่มีปัญหา พร้อมช่วยทีมเต็มที่ในฤดูกาลนี้ ฮูโก้ เอกิริเก้สร้างรอยยิ้มเมื่อบอกกุนซือเซาท์แฮมป์ตันก่อนเกมว่าเขาจะยิงประตูและฝากเสื้อไว้แล้วก็ไปเลย และจากนั้นเขาก็ทำจริงๆ จนถูกไล่ออกจากสนาม ฝั่งเยอรมนี คาไฮลูเมนิเก้ผู้บริหารของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกออกมาบอกว่าฟลอเรนเวียตควรย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกมากกว่าสโมสรลิเวอร์พูลแต่ตอนนี้ก็ต้องยอมรับความจริงแล้ว ขณะที่ไทเลอร์มอร์ตันยืนยันว่าไม่เสียดายที่ย้ายไปร่วมทีมลียง เพราะคุณภาพและความเข้มข้นของลีกฝรั่งเศสใกล้เคียงกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และปิดท้ายกับสถิติใหม่สุดเหลือเชื่อลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์สล็อตคว้าชัยด้วยผลต่างประตูเพียงแค่ลูกเดียวถึง หก จาก เจ็ด นัดหลังสุด กลายเป็นสถิติยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปีของสโมสร ที่ชนะติดกันแบบเฉือนหวิว พูดได้ว่าซีซั่นนี้ทีมของอาร์เนอร์สล็อตรักดราม่าท้ายเกมจริงๆ และนี่คือสรุปข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เพื่อนๆที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้สามารถให้กำลังใจผมได้โดยการกดติดตามช่อง Friday Liverpool Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ร่วมเดินทางไปกับผมให้ได้ หนึ่งหมื่น ซับสไครบ์ กราบขอบพระคุณมากครับสำหรับวันนี้ข่าวมาสายนิดนึงเพราะว่าผมตื่นสายจริงๆ เนื่องจากว่าช่วงนี้พักผ่อนน้อย ดังนั้นต้องกราบขอประทานอภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วย และพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ